โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเทรดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง100 ดอลลาร์นะครับ โอเค ตอนนี้กราฟตอนบ่าย 2นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีไซส์ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่ามีการสวิงของราคานะครับ ตรงนี้นะครับผมสังเกตดูว่ามัน อาจจะมีการ break out นะครับ เพราะว่าแท่งแดงเนี่ย เป็น price action นะครับ ที่บอกว่าเป็น แดงกลืนกินเขียวนะครับ แล้วก็ปิดใต้แนวนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะการ break out นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะหาออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้เทคนิค ที่สอนไปนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนกับผมนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับในเพจของผมนะครับ ผมก็จะมีการสอนเทรดนะครับ ให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ต้องรอนะครับ ว่ามันจะมาถึงจุดตัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็ดูคู่อื่นไปก่อนนะครับ ต้องดู price action ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็หาคู่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาให้เจอ ตีเทรนขยับเทรนรอนะครับ การ เทรนนะครับ ต้องมีการ ขยับบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นก็จะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะไม่เบรกนะครับ อันนี้ออเดอร์นี้ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะ เป็นเหมือนที่คาดการณ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ข้างล่างนะครับ มี hammer สีแดงอยู่นะครับ อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ โอเค มันลงมาไม่ทันนะครับ ก็ปิด ได้ราคาที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ อาจจะมีการ break out นะครับ ตรงจุดนี้ก็รอดูผู้อื่นไปครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คืนนี้ก็ ยังไม่มีจุดเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะตีแนวรับแนวต้านไว้นะครับ รอจังหวะ break out นะครับ ถ้า break out ผมก็จะโหแต่ลงมาแรงมากนะครับ ก็ต้องลุ้นๆนะครับ ว่ามันจะกลับขึ้นไปนะ test แนวหรือเปล่านะครับ โอ้โหผมกดไม่ทันนะครับออเดอร์นี้ มัวแต่ไปขยับเส้นนะ มาดูออเดอร์ตรงนี้นะครับตี trend line นะครับ มีแท่งเขียวแข็งแรงอยู่นะครับ อาจจะมีการ breakout นะครับ ก็ ขยับ เล่นแนวข้างบนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ โอเคนะครับออเดอร์นี้น่าจะกด แต่ต้องหาแนวดีๆก่อนนะครับ ผมยังไม่ไว้ใจแนวนั้นนะครับ ขยับเส้น trend line โอเคนะครับตรงนี้เป็นจังหวะการ breakout นะครับ คิดว่ามันน่าจะเบรกนะครับ แต่ สังเกตดูมี trend line นะครับ มันใกล้เส้น trend line เกินไปนะครับ ก็อาจจะ เป็นจุดกลับตัวนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะแพ้นะครับ โอเค เพราะว่ามันใกล้เส้น trend line ไปนะครับ ตรงจุดนี้ ลองขยับเส้น trend line ดูนะครับ การเทคนิคการตีเส้น trend line นะครับ ผมก็สอนไปในคลิปใน YouTube แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะศึกษาก็ลองไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็จะพยายามอัพคลิปให้ ได้ทุกวันนะครับ จะพยายามนะครับ ถ้าสมมติว่าว่างก็จะมาทำคลิปนะครับ สำหรับใครที่แบบมีเงินทุนน้อยนะครับ ก็ ปั้นพอร์ตเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ก็ปั้นเอานะครับ โอเคนะครับ ผมจะโอ้มีแรง reject อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าได้โอกาสผมก็จะกดนะครับ แล้วก็ กราฟค่อนข้างที่แรงนะครับ ผมก็กลัวแบบโดนกระชาก ลงมาติดข้างล่างนะครับออเดอร์แบบนี้ ค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึง กราฟมันแรงนะครับ เวลาเรากดออเดอร์ข้างบนเนี่ย มันอาจจะมาติดข้างล่างได้นะครับ ผมไม่ชอบแบบนี้เลยนะครับ แบบกด ตรงนี้นะครับ เป็นจังหวะการ break out นะครับ แล้วก็ขึ้นมาแรงอยู่นะครับ ผมก็ กดภายในโซนที่เราตีไว้นะครับ เป็นโซนที่ปลอดภัยนะครับ ก็ เราต้องดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับสำหรับใครที่เทรดนะครับ ออกออเดอร์โดยไม่ดูแนวนะครับ ก็อาจจะแพ้ได้นะครับ แบบนี้ ตอนนี้30 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ เทรดมาเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะปั้นพอร์ตแบบช้าๆนะครับ ก็ไม่ได้รีบเร่งรีบอะไรมากมายนะครับ โอเค ตรงจุดนี้ผมหาแนวรับไม่ได้นะครับ ก็ต้อง การที่เราจะเตรียมตัวเทรดนะครับ เราต้องเปิดกราฟ หลายๆคู่เงินนะครับ แล้วก็ตีเส้นแนวรับแนวต้านไว้นะครับ ที่แบบราคาเนี่ยจะกลับขึ้นมานะครับ หรือว่าจะลงไป ให้ได้ใกล้เส้นใกล้ราคาปัจจุบันมากที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ต้องรอนานนะครับ การที่เราเทรดเนี่ยบางครั้งนะครับ เทคนิคอาจจะดีนะครับ แต่เรารอไม่ไหวนะครับ เราก็หาเทคนิคที่มัน แบบ เราต้องดูว่า ตรงไหนนะครับ ที่มัน ไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าเรารอนานเกินไปเนี่ย เราอาจจะ ใจร้อนก็ได้นะครับออเดอร์นี้นะครับ ถ้า มันลงมานะครับลงมาแล้วนะครับ ติดตรง เป็นแนวรับของอันนี้พอดีนะครับ ก็ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ แต่ถ้าให้ดีๆนะครับ ก็อย่าให้มันลงมาต่ำกว่านี้นะครับ ก็ แต่ออเดอร์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ win ไปสวยๆนะครับไม้นี้ ออเดอร์นี้นะครับ เป็นรูปแบบของ double top นะครับ ผมก็คาดว่ามันน่าจะมีเป็นจุดกลับตัวของเทรนนะครับ รูปแบบต่างๆนะผมก็สอนไปในคลิปเทคนิคแล้วนะครับ ใครที่อยากจะศึกษาก็เข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้แค่ 40 เหรียญก่อนนะครับ ก็จะพยายามปั้นไปเรื่อยๆ ก็ต้องดู ก็หาออเดอร์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กราฟค่อนข้างที่จะเป็น sideway นะครับ ผมก็จะถ้าสมมติกราฟเป็น sideway แบบเนี้ย ผมก็จะปล่อยมันไปก่อนนะครับ เพราะว่า sideway เนี่ยผมก็ เป็นสภาวะที่ยังไม่แน่นอนนะครับ ผมก็ยังไม่อยากจะเสี่ยง ตีเทรนรอนะครับ ก็หาแนว หาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงไหนก็เราต้องดูว่าเทคนิคเราอะ เข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็ อยากรู้ว่ามันเทคนิคเราใช้ได้กับตลาดแบบไหน หรือว่า แม่นยำแค่ไหนก็ต้องลองไป backtest ดูนะครับ ก็ต้องดูกราฟย้อนหลังนะครับ แล้วก็ดูสังเกตนะครับ รูปแบบของกราฟนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ ตามเทคนิคเลยนะครับ ก็ดูรูปแบบว่าเป็นรูปแบบยังไงนะครับ เมื่อกราฟนะครับ กลับไปทำ high นะครับ ก็ต้องมีการทำ sideway เพื่อที่จะกลับเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็รอดูไปนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ลองดูนะครับ ลองกดคอนะครับ เพราะว่ามีแนวอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นแนวที่ สำคัญนะครับ มันอาจจะ test มาแล้วก็แบบ อาจจะกลับขึ้นไปนะอ๋อแต่แรงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมก็เลยแพ้ไปนะครับออเดอร์นี้ จะกดสวนแบบนี้นะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเสี่ยงสูงนะครับ โอเค ผมต้องการแค่วันนี้แค่40 ดอลลาร์นะครับ ก็ เทรดไปนะครับ ก็หาไม้ ที่มั่นใจนะครับ เอาอีก ไม้หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตีเทรนแล้วนะครับ มันก็เป็นเทรนขาลงแบบแข็งแรงนะครับ เพราะว่าทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องดูว่าเข้าได้หรือเปล่า ตรงนี้นะครับ น่าจะเข้าได้นะครับ เพราะเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็มีแนวอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจุดตัดนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมจะรอให้กราฟกลับมาใกล้โซนที่ผมตีไว้ หรือว่าโซนที่ผมต้องการมากที่สุดนะครับ ผมก็จะพยายามกด ให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องลุ้นๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ออเดอร์นี้น่าจะ win นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมได้ตามเป้าแล้วนะครับ 40 ดอลลาร์ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ